ยะโฮ ยินดีต้อนรับสู่การสอนแฟลชใน part ที่สองของ P.TRick ในครั้งนี้ และสำหรับ part นี้พี่จะสอนพื้นฐานการทำ animate ภาพเคลื่อนไหวใน step แรก เอาละก่อนอื่นเราก็เปิดแฟลชขึ้นมา ทุกอย่างก็คล้ายๆเดิมนั่นแหละครับ แต่คราวนี้เราจะเริ่มมีการวาดวัตถุโดยสมมุติขึ้นมา สมมุติว่าพี่จะ ทำเจ้าสิ่งนี้ นี่คือเดี๋ยวพี่ปลดล็อกแป๊บหนึ่ง นี่ครับ แล้ว พี่สมมุติว่ามันคือ วัตถุที่พี่ต้องการจะให้มันเลื่อนจากข้างบนลงมาข้างล่าง เอาละ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ถ้าน้องๆหลายๆคน ที่ไป search ตามไอตัวโปรแกรมสอนแฟลช โดยทั่วไปที่เขาลง YouTube เป็นภาคภาษาไทยนะ ที่พี่ลองไป search ๆดูแล้ว เขาจะสอนในลักษณะของการทำ animate ขั้นพื้นฐาน ง่ายๆในการใช้แฟลชแต่ทีนี้เดี๋ยวพี่จะท้องท้ายพี่จะมีการแทรก การในแง่ของการเน้นในการใช้ ในตัวงานจริงนะฮะ แต่ตอนนี้เรามารู้จักกันก่อนว่าในแฟลชเนี่ยสามารถทำ animate ได้กี่อย่างกันแน่ เอาละอย่าง basic แล้วพื้นฐานที่สุดก็คือ การเป็น animate แบบ frame by frame แล้วก็ ขั้นตอนแรกนะฮะน้องกดที่ช่องข้างๆแถวๆนี้เอาละเลือกไปสักเฟรมที่ สิบ ละกัน หลังจากนั้นก็กด เอฟ หก เพื่อที่จะทำการ Copy รูปลักษณะอย่างนี้ ซึ่ง เอฟ หก เนี่ย คุณสมบัติของมันก็จะแตกต่าง มีการคัดลอกจากรูปของ layer ที่แล้วมาไว้อีก layer นี้ ซึ่งถ้าพี่แก้ไข layer นี้ลบไปลบอะไรอย่างนี้ไปเนี่ยปุ๊บ พอไทม์ไลน์เล่นถึงตรงนี้นี่ครับ มันจะไม่เกี่ยวกัน และแน่นอนครับสามารถใช้ในเทคนิค animate อีกลักษณะหนึ่งได้ก็คืออย่างนี้ฮะ กด เอฟ หก ไประยะประมาณนี้ ลบตรงนี้ออก แล้วเลื่อนมาอีกหน่อยหนึ่งกะไทม์ไลน์หรือว่าอาจจะติดกันเลยก็ได้ แล้วกด เอฟ หก อีกที แล้วก็ลบมาอีก นี่ โอ้ยโอ้ย กดผิด <laughs> อ่ากดนี่ แล้วก็ลบไปอย่างเงี้ยฮะ เพื่อพอเรากด play ปั๊บฟึบฟึบฟึบเห็นไหมครับ ภาพก็จะขยับเช่นนี้ แต่ทีนี้พี่จะไม่ได้สอน พี่ไม่ได้มาสอนน้องทำอันนี้ต่างหากพี่จะสอนวัตถุเคลื่อนที่ ซึ่งเทคนิคของพื้นฐานแรกเนี่ย อันนี้เป็นพื้นฐานของการทำ Animation เลย จะว่าก็ว่าได้ก็คือการ กำหนดรูปต้น รูปปลาย นี่คือรูปต้นนะฮะ วัตถุอยู่ข้างบน รูปปลายพี่ก็กดปุ๊บ แล้วกด shift ค้างเนี่ยนะฮะ ลากลงมา เอาเป็นว่ามันจะให้มันอยู่ประมาณนี้แล้วกัน อืม ซึ่งบางทีน้องอาจจะเล็ง เอ๊ะ มัน มันตรงกันหรือเปล่า นี่ฮะ สามารถกด option นี้ได้ ที่จะเห็นเป็นลายเฉพาะลายเส้นนะฮะ แต่ถ้ากดอันนี้ก็จะเห็นเป็นสีเลย แต่ส่วนนี้จะเห็นวัตถุเป็นวัตถุเลย ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยน้องต้องระวังนิดหนึ่ง อย่าเผลอไปใช้ เพราะว่ามันมี มันมีความละเอียดอ่อนนิดหน่อย ที่พี่จะต้องบอกในภายหลัง แต่ว่าตอนนี้แนะนำให้น้องใช้สองตัวนี้ไปก่อน เอาละ อันนี้พี่จะดูเป็นเงาแล้วกะให้มันตรงกัน หรือ แล้วหลังจากนั้นน้องก็คี เฟดเฟรมขึ้นมาประมาณที่อยู่กึ่งกลาง ซึ่ง เอาละแล้วหลังจากนี้ก็ ประมาณว่าพี่มองไม่เห็นมันฮะเพราะประมาณรูปมันตรงนี้อ้าวพี่ไม่เห็นในขานี้ก็สามารถกดตรงนี้ค้างฮะ ยืดขึ้นมาได้กึ่งกลางตรงนี้ครับที่เป็นวงกลมกดค้างจะยืดจะยืดขามันได้แต่ทีนี้พี่ก็จะเห็นรูปสุดท้ายแล้ว อืม แล้วพี่ก็ดึงมาแล้วกะให้มันอยู่กึ่งกลาง หรือจะกดคีย์บอร์ดเอาก็ได้ครับสามารถควบคุมด้วยคีย์บอร์ดก็ได้ในการเคลื่อนที่ และหลังจากนั้นก็ซอยเลย ซอยยิกๆเลย อืม ซอยขั้นกลางอะระหว่างกลาง ในนี้เขาจะเรียกกันว่า in between สิ่งที่อยู่ในระหว่างกลางนั่นแหละ แล้วเมื่อน้องกด play ฟึบมันก็จะเลื่อนลงมาครับ ตามสิ่งที่น้องต้องการ อันนี้พี่ให้มันห่าง ระยะห่างประมาณ สอง สอง สองละกันนะ อ่า นี่สอง keyframe เพราะจริงตั้งสูตรของการทำ Animation นะครับเนี่ยที่พี่ตั้งอันนี้พี่ตั้งไว้ frame rate โดยทั่วไปแฟลชเวลาเรา install แรกๆมันจะตั้งไว้ที่ สิบสอง เฟรมต่อวิ ซึ่งวิธีแก้ก็คือเข้าไปกดข้างในนี่แหละฮะ อันนี้ก็สามารถแก้ไซส์ขนาดหน้าจอได้ไอ้ขอบขาวนี้ แล้วก็จะเป็น D ตั้งเป็น default หรืออะไรไปนี่ background color สามารถเลือกสีได้ สี background ได้ และนี่ความเร็ว frame rate ยี่สิบ ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวิ อืม ตัวนี้ก็ไซส์ ซึ่งโดยทั่วไปจะ สิบสอง เฟรมต่อวิ แต่เวลาพี่ใช้พี่จะใช้ ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวิ แต่ว่าพอ animate พี่จะเบิ้ลสอง เพราะว่ามันก็จะหารก็เท่ากับ สิบสอง เฟรมต่อวินั่นแหละครับ แต่ว่ามันจะมีในกรณีที่พี่อาจจะแทรกอีเวนต์บางอย่าง เช่นแบบว่า character ขยับ สอง คน keyframe ก็จะเหลื่อมกันแบบคนนี้ขยับ คนนี้ยังอีกคนยังไม่ขยับพอ layer มา มันก็จะเหลื่อมกันนี้ได้ใช้เทคนิคอย่างนี้ได้ครับ เอาละกลับมาที่การทำวัตถุลงกันต่อนี้ นี่คือการทำวัตถุเลื่อนลง โดยการ animate ลักษณะ frame by frame อย่างที่วิธีที่หนึ่ง อันนี้เป็นวิธีที่แนะนำนะฮะ แนะนำที่ให้ใช้ กับอีกวิธีหนึ่งที่แนะนำให้ใช้ก็คือวิธีการทำแบบ ของเทคนิคของแฟลชเอง ก็คือมันจะลื่นกว่า การ animate แบบ frame by frame ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาเทียบเอาเลยแล้วกันนะโอ้ย Z Control Z Control Z อ่า เดี๋ยวพี่เทียบไปเลยกันไอ้ล็อตตรงนี้ โอเค มันเป็นการ animate แบบ step ธรรมดา ส่วนนี้เดี๋ยวพี่ Copy นี่ฮะ คลิกขวาได้ฮะ เลือก Copy มันจะมี Copy Frame Copy ธรรมดากับ Copy Frame แตกต่างกันนะฮะ มันมันไม่จำข้อมูลอันเดียวกัน เอาละพอพี่แพ้ไปตรงนี้ โอเค พี่กะ timing ประมาณนี้ ใกล้เคียงกัน หลังจากตรงนี้พี่ก็ต้องทำวัตถุชิ้นนี้ให้เป็น symbol โดยการกด เอฟ แปด ซึ่งพอ เอฟ แปด ปั๊บมันจะถามให้เราใส่ชื่อ พี่เจ้าใส่ชื่อไปใส่อะไรก็ได้ ดี วี จี อะไรก็ว่าไป Movie Clip คืออะไร Button คืออะไร Graphic คืออะไร เดี๋ยวพี่จะอธิบายไว้ละกัน Movie Clip เน้นในด้านการทำ Action Script การทำเกม Flash หรือ Interactive เนี่ยไอตัวนี้จะ support ได้ดีมาก ส่วน Button ก็คือปุ่มนั่นเอง การทำปุ่ม ปุ่มกด ส่วนกราฟิก ถ้าคนที่เน้นทำ Animation แนะนำให้ใช้เป็นกราฟิก แต่กราฟิกมันจะเมื่อเราใส่สคริปต์ในกราฟิกมันก็จะไม่ทำงานนะฮะ อันนี้ก็เป็นจุด center ของวัตถุ ให้อยู่มุมหรืออะไรไงไงพี่ อันนี้ตรงงานนี้เป็นกราฟิกพี่ก็จะใช้กราฟิกแล้วกันนะ พอกราฟิกไปปั๊บพี่เลือกไปที่เฟรม สุดท้ายกด เอฟ หก เหมือนกันครับใกล้เทคนิคใกล้เคียงกัน แต่ตอนนี้คือวัตถุเนี่ย ถ้าเราถ้าเราจะไปแก้รูปตัวนี้อ่าสมมตินะเราจะแก้เราจะถ่ายอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลย วิธีเข้าไปแก้รูปตัวนี้คือซูมกด double click เข้าไปเนี่ยมันจะอยู่ใน bottle ไอ้ในใน symbol ที่ทำเอาไว้ ซึ่งมันก็อยู่ใน library ตรงนี้ครับ ถ้าใครไปหา library ไม่เจอก็อยู่มันจะอยู่ใน Windows ฮะก็เขียนหาหาดูนี่ครับ library จะอยู่ที่นี่ เอาละอันนี้เวลาน้องจะก็สามารถแก้วัตถุนี้ได้พี่เดี๋ยวขอพี่ขอแก้รูปนิดนึงเอาละพี่เอาสีน้ำเงินปาดตรงกลางแล้วกันไอ้ไม่ดิเอาเอาสีใกล้เคียงกันสีใกล้เคียงกันอ่าสีสีเทาเข้ม อืมนี่ไงอ่า อันนี้ก็สามารถเข้าเวลาเข้าไปแก้รูปตัวนี้ฮะแล้วทุกรูปเนี่ยที่เรามีอยู่ไม่ว่า symbol ตัวนี้อยู่ที่ไหน มันก็จะถูกแก้ไปแล้ว อืม ตามนี้ แต่ พอทีนี้พอน้องแบบว่าเลื่อนกด เอฟ หก แล้วนะอ่าเราจะเริ่มทำ animate กันต่อ กดวัตถุตรงนี้เลื่อนลงมาข้างล่าง ในพิกัดเดียวกับใกล้เคียงกันที่เราจะทำนี้ อันนี้จะง่ายกว่าครับ เพียงแค่เรา นี่ครับว่าวัตถุด้านล่าง แล้วก็แล้วเราก็คลิกขวาที่ไทม์ไลน์ตรงนี้ มันจะมี create split เอ้ย motion tween อันนี้พี่จะใช้บ่อยส่วน split นี่พี่ลืมไปแล้วรู้สึกว่า split นี่เกี่ยวกับการ morph อันนี้พี่ก็ลืมไปแล้วว่า morph เป็นยังไงแต่ก็ปกติพี่จะใช้แต่ create motion tween พอ create motion tween ไปปั๊บนี่ครับอันแรกกระตุกนะฮะ แต่อันนี้จะลื่นกว่าฟืดเห็นไหมครับ มันจะมีความ มันจะมีการเคลื่อนที่ที่ smooth กว่าอันแรก เพราะว่า keyframe มันจะเยอะกว่าจำนวน keyframe ที่เขา create แบบ auto ให้จะเยอะกว่า แต่ ข้อแตกต่างระหว่างการทำ animate ลักษณะแบบนี้แบบแรกกับแบบที่สองคือ มันจะไม่แบบแรกเนี่ยจะไม่กินสเปคเครื่อง พูดง่ายๆคือถ้าน้องทำทำงานไปเยอะๆเนี่ยจะจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากกว่าเทคนิคที่สอง เพราะว่าพี่เคยทำแฟลชมาก็เยอะเหมือนกันนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าตัวตัวตัวหน้าแฟลชเนี่ยตัว working เนี่ยมันมี symbol เยอะ เยอะมากๆเนี่ยมันจะทำให้การ undo งานช้าลง และเผลอๆก็อาจจะมีการค้างหรือการกระตุกได้ เพราะฉะนั้น การใช้ symbol ให้น้อยที่สุดเป็นดีครับ <laughs> อ่าละ และส่วนอันนี้ส่วนเทคนิค animate อีกเทคนิคหนึ่งพี่จะเรียกได้ว่าพี่ไม่ค่อยแนะนำจะให้ใช้เท่าไหร่ อืมเพราะว่ามันเป็นเทคนิคที่ ค่อนค่อนข้างจะแบบว่าคนทำนี้ต้องโปรหน่อยคือการ animate แบบไปข้างหน้าฮะ ก็คือสมมติว่าเนี่ยน้องกด create ประมาณนี้ แล้วน้องก็เลื่อนวัตถุ นี้มา อาจจะให้ห่างประมาณนี้ นี่ครับอันนี้เป็นการ animate แบบไปข้างหน้านะฮะ ก็คือ น้อง ที่ทำแฟลชเนี่ยต้องแม่นต้องแม่นเหมือนกันว่าการขยับเนี่ยจะจะต้องไปลักษณะทิศทางอะไรยังไง ซึ่งถ้าพลาดเนี่ยเผลอๆมันก็อาจจะงานอาจจะไม่สวยเลยก็ได้ ซึ่ง ซึ่งผลลัพธ์ก็ไม่ค่อยต่างจากเทคนิคแรกฮะ แต่ว่า มันจะเร็วกว่าคงตรงที่เราไม่ต้องไปนั่งข้างกลางแล้วก็นั่งดึงนั่งอะไร แต่ว่าก็ต้องแม่นต้องแม่นอยู่เหมือนกัน เทคนิคนี้เอาละทีนี้ สิ่งที่พี่จะสอนเนี่ยไม่ได้มีแค่การเอาวัตถุนี้เลื่อนลงมาอย่างเดียว พี่จะสอนการ ใส่รายละเอียดของงานลงไปด้วย เพราะฉะนั้น เพราะงานทุกชิ้นเนี่ยถ้าเราใส่ความใส่รายละเอียดลงไปงานก็จะดูดีขึ้นเอาละทีนี้เนี่ยพี่ create พี่จินตนาการว่าไอ้เหลี่ยมๆนี้คือก้อนอิฐ หรือก้อนหิน ที่หล่นลงมา ปุ๊บถึง layer นี้ แล้วพอไอ้ layer ล่างนี้ใช่ปะอ่าแล้วทีนี้พี่ create layer ขึ้นมาอีกอันหนึ่งพี่เลื่อนไว้ข้างล่าง และล็อกด้วยนะฮะ ต้องล็อกจำไว้ว่าต้องล็อก layer หนึ่งด้วย เพราะว่า work work ของ layer หนึ่งของเราทำทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาละแล้วทีนี้พี่ก็ create พื้น เอาเดี๋ยวเลือกเป็นสีน้ำเทาน้ำตาลแล้วกัน ให้รู้สึกว่า อ่า นี่เป็นพื้น อ่าเหลือพื้น พื้นเขียวก็ได้อ่าดูเป็นพื้นหญ้าแล้วกัน ก็คือการตกของพื้นเนี่ยมันมันก็แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแรกๆเดี๋ยวพี่ทำพื้นเป็นพื้นคอนกรีตก่อนแล้วกันนะ พื้นคอนกรีตแข็ง โอเคสีสีแนะนำก็ให้สีต่างกันนิดหนึ่ง เอาสีเข้มๆหน่อยแล้วกันอืม เอาละเป็นอันนี้คือก้อนคอนกรีตที่จะตกลงพื้น ปัก ถ้า animate โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยอันนี้คือแบบว่าเรามักจะเห็นใน งาน Animation แบบว่าทุนต่ำเขาจะทำของตกก็มาแค่นี้ แต่อันสิ่งที่พี่สอนเนี่ยไม่ได้ทำของตกแค่นี้คือพี่จะสอนเรื่องการใส่รายละเอียดลงไป พอวัตถุตกถึงพื้นปุ๊บก้อนคอนกรีตไม่ว่าจะยังไงก็ช่างมันต้องมีการ spin ตัวขึ้นมา และการ spin ตัวขึ้นมาก็จะไม่สูงเพราะว่า ก้อนหินก้อนหินเนี่ยจะไม่ใช่ลูกปิงปองเพราะฉะนั้นการลอยขึ้นมาก็จะเป็นขึ้นลักษณะประมาณนี้ อ่าและนี่ครับคือเป็นการ animate แบบ ไปข้างหน้าหน่อยในการกะว่าเออมันขึ้นสูงประมาณนี้นะ อ่าละและอันนี้ก็ให้ลงมาติดพื้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งน้อง อันนี้เดี๋ยวพี่กดลากที่ keyframe สุดท้ายแล้วกด เอฟ ห้า ปักปักอืม ซึ่งสังเกตไหมฮะ การตกของมันจะเริ่ม จะเริ่มรู้สึกว่ามีชีวิตนิดหนึ่ง ตึกตึกอืม จะเริ่มรู้สึกว่าเออนี่เป็นวัตถุที่หนักนะ แต่พี่รู้สึกว่าพี่ให้ key ให้มันสูงเกินไปลอยสูงเกินไป อ่า อืม อันนี้เดี๋ยวเอาเอาให้ใกล้เคียงกับรูปแรกแล้วกัน อ่า ประมาณพิกัดประมาณนี้ อันนี้ก็เข้าใกล้ตรงนี้นิดหนึ่ง โอเค ปึ๊ก อืม อันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นวัตถุที่วัตถุหนักที่ตกลงมา ใช่ใช่ไหมฮะ เอาละแต่ทีนี้เนี่ยของที่ตกลงพื้นกระแทกลักษณะอย่างนี้ จะต้องมีเอฟเฟกต์ด้วย ซึ่งโดยปกติเราสามารถใส่เอฟเฟกต์ได้หลายรูปแบบ แต่ถ้าเป็นการ์ตูนแนวแบบ ตลกโปกฮาเอฟเฟกต์ก็อาจจะเป็นเส้น ที่เคยเห็นนะฮะ ถ้าเป็นอาจจะเส้น สีเอฟเฟกต์สีส้มละกัน อืม ก็คือนี่ ใส่เอฟเฟกต์เนี่ยฮะนี่เดี๋ยวพี่ขีดสดเลย อืม เดี๋ยวพี่ใช้เทคนิคประมาณนี้ กดตรงนี้ อ่า พอตรงนี้แตกไปปุ๊บ อืม break apart ด้วย พี่ก็ก๊อปรูปประมาณนี้ เอาเป็นว่า keyframe นี้พี่จะให้เป็นเห็นเอฟเฟกต์สั้นๆ เล็กๆ แล้วก็เลื่อนวัตถุนี้ โอ้ยเดี๋ยว หยิบหยิบทีละข้างนะฮะ เลื่อนออกมา แล้วก็ขยายมันออกมา อันนี้คือเป็นเทคนิคแบบว่าแนวการ์ตูนแบบตลกตลกก่อนนะฮะ เพราะของแนวตลกนี่จะทำง่ายกว่า อืม ปึ๊บ แล้ว layer ตรงนี้ก็อ่า เริ่มเริ่มลบมันออก กะกะว่าพี่กะว่าลบประมาณนี้ อืม ชิงแล้วก็เลื่อน เลื่อนออกด้วย อ่า และ layer ตรงนี้ก็หายไป ก็คือมันจะปรากฏอยู่แค่สาม layer ก็พอเข้าอีเวนต์ก็คือปัก นี่ฮะ จะเป็นเทคนิคแบบปึ๊ก อันนี้เป็นแนวแบบง่ายๆ เป็นการ์ตูนแบบแนวตลกตลกนิดๆ เหมาะสำหรับการ์ตูนที่แบบเนื้อหาตลกนะฮะ ถ้าเอาไปใส่ในการ์ตูนแนวแบบดราม่านี้ มันดูไม่เข้ากันนิดๆนะฮะ หรือ แต่ถ้าเนี่ยไอ้แนวดราม่านี้สิ่งที่ควรจะใส่ก็คือ เป็นเอฟเฟกต์ที่เป็นฝุ่นหรือสะเก็ดดิน เอาละอันนี้จะต้องรายละเอียดเยอะขึ้นนิดนึง พอตกมาทันทีที่กระทบครั้งแรก ก็เส้นเอฟเฟกต์ก็จะออกมาละนี่ปึก สองฝั่ง เป็นเศษดินเล็กๆนะฮะ เป็นเศษไอ้หินที่ หล่นตรงนี้ อันนี้จะต้องใช้เทคนิคลักษณะแบบว่า frame by frame ซะหน่อย แล้วก็นี้ครับมาข้างๆ F เอฟ หก ก็คือจะก๊อปจากอันเก่ามา แต่นี้พี่ไม่ต้องการจะก๊อปจากอันเก่า เดี๋ยวโอ้ยกดผิด พี่ก็เลยต้องใช้เป็น เอฟ เจ็ด นี่ฮะ แล้วอันนี้จะเหลืองๆสีเหลืองครับ เพราะว่ามันสีมันกลืนกับสีขาว เรา เลยจะมองไม่ค่อยเห็น เพราะฉะนั้นวิธีเปลี่ยนไอ้สีเส้นพวกนี้ก็คือเดี๋ยวมาคลิกที่ช่องเนี้ยฮะ นี่แล้วจะบอกมันก็จะเป็นรายละเอียดของ Detail Layer ก็จะมีช็อตความจริงเลข ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นี่ฮะ layer ตัวทีนี้พี่บอกว่ามัน background สีขาวครับเพราะทำไมเหตุผลที่สีเหลืองบออยู่หลัง background สีขาวเนี่ย มันถึงมันดูจางๆแล้วมองไม่ค่อยออกเพราะว่าสีเหลืองเป็นอยู่จัดอยู่ในสีโทนสว่างนะฮะ เวลาอยู่หลัง background ขาวที่มันสว่างอยู่แล้วมันก็จะหายไป นี่ครับอ่าแล้วพี่ก็ใส่เอฟเฟกต์ขึ้น อ่านี่สเก็ตลอยออกมาจากตำแหน่งเดิมนิดหน่อย ไม่ต้องมากอันนี้ต้องอาศัยการกะเอานะฮะอาศัยประสบการณ์และการกะเอา พอประมาณนี้โอเคพอตรงนี้ก็ลบออก เทคเอฟเฟกก็จะน้อยลงเหมือนเหมือนว่าวัตถุจะเริ่มอยู่ตัว ที่ layer ประมาณนี้ อืม แล้วก็วัตถุตรงนี้เดี๋ยวกดผิดกดผิด อ่า สิ่งที่อยู่ประมาณนี้ก็คือวัตถุก็จะเริ่มหายไปแล้วก็จะมีบางชิ้นที่เริ่มยังหลอมแหลมอยู่ อืมส่วน layer นี้ก็ เอฟ เจ็ด อีกทีฮะให้วัตถุหล่นแหมะอยู่กลางพื้นไอ้ฝุ่นเนี่ยหล่นอยู่กลางพื้น F ต่อไปนี้ก็คือจะให้หายไปเลย พอ animate เข้าจริงๆปั๊บก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ฮะปึ๊ก นี่ฮะ ปึ๊ก รู้สึกว่าผึก อันนี้เปลี่ยนพี่จะใส่คีย์ ค่อนข้างนี้ไปหน่อยนึง อ่าละ พอหล่นมาปึ๊กเนี่ยฮะให้ความรู้สึกว่า มันมีการหล่นตรงกระแทกพื้นจริงๆ และก็ อีกอันหนึ่งก็คือสามารถใส่เอฟเฟกต์ควันได้ เอฟเฟกต์ควันควรจะอยู่ที่ layer ไหนควรจะอยู่ layer เหนือวัตถุชิ้นนี้ เอฟเฟกต์ควันก็จะอ่าละเดี๋ยวพี่จะใส่ควันแบบ ง่ายๆแล้วกันนะอืม เป็นฝุ่นเป็นฝุ่นแบบผงฝุ่นนะฮะ อันนี้เดี๋ยวพี่ปรับเลยเป็น opacity สักประมาณห้าสิบ เอฟเฟกต์ตรงนี้ใส่ไปปึ๊บ อ่าละทีนี้พี่เริ่มเห็นปัญหาอย่างหนึ่งแล้ว จริงๆเนี่ยวัตถุไอ้ฉากหลังตรงนี้ควรจะอยู่ข้างบนนะฮะ เพราะว่าเอฟเฟกต์ควันมันจะได้กลืนไปกับข้างหลังไปเลย นี่ฮะ พอปลดล็อก layer นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ ใส่มาปุ๊บ แล้วควันนี้ก็ควรลักษณะการปรากฏของเอฟเฟกต์ควันนี้พี่จะขอใช้เทคนิคแบบการปรับ ชิ้นละกันนี้พี่มาที่ layer แรก ไอ้ layer ตรงนี้ครับก่อนหน้าก็คือ เราต้อง แบบว่าควันเนี่ยมันจะเริ่มออกจาก center ของวัตถุ ครับพอตรงนี้ก็จะขยายตัวเต็มที่ อะไรประมาณนี้แต่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่ใช้เทคนิคผสมผสมผสานเลยดีกว่า พี่จะใช้เทคนิคเจ้านี้เป็นเอ symbol ก็คือพี่กด เอฟ แปด ขึ้นมาและใช้กราฟิก พิมพ์คำว่า ควอะน พิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะฮะหรือจะพิมพ์ภาษาอังกฤษก็ได้ หรือจะพิมพ์มั่วๆก็ได้ถ้าคิดอะไรไม่ออก อ่าละ แล้วก็ layer ตรงนี้ก็คือให้มันเป็นกระจายเต็มขยายตัวเต็มที่ ที่พี่ create symbol นี่เดี๋ยวจะมีเหตุผลตอนท้ายว่าทำไมถึงต้องทำนะฮะ ขยายตัวเต็มที่ปั๊บแล้วก็คลิกขวาตรงนี้ด้วยฮะ create motion tween มันเป็น keyframe สั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นควันก็ขยายตัวเร็ว พอขยายตัวเร็วเพิ่ม keyframe ท้ายๆ พี่จะให้ควันมันแบบว่าค่อยๆพัดและจางหายไป ก็ประมาณ layer ประมาณตรงนี้ฮะชิด ปึ๊บ แล้วก็โอเคเลื่อนมาทางนี้นิดหน่อย ตามทิศทางที่ที่คิดว่าลมน่าจะพัดมานะฮะ แล้วก็ควันมีการมันจะมีการกระจายตัว อย่างที่สองแล้วสุดท้ายก็คือมันจะต้องจางหายไป และจางหายไปนั้นควรทำเช่นไร การทำเป็น symbol เนี่ยมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือสามารถทำเล่นเอฟเฟกประมาณนี้ได้ฮะ ก็คือปรับ double click ไอ้ property ขึ้นมา ถ้าเลื่อนเต็มๆก็ประมาณนี้แหละ โอเค อันนี้มันจะเป็นตั้งว่าให้ animate ในเนี้ยมัน loop หรือเปล่า หรือว่าเป็น play one step single frame หรืออะไรก็ว่าไป อ่าละทีนี้ก็คือมาอยู่ที่ color นี่ครับ ที่มันเขียนว่า none พี่เปลี่ยนถ้าเป็น brightness ก็คือปรับความสว่าง มืดสว่างได้ ที่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ แล้วทีนี้นี่ก็จะเป็นการเบี่ยงเบนทางสี สามารถใช้ในกรณีทำแสงพระอาทิตย์ หรือแสงเอฟเฟกที่แบบว่าค่อยๆมีการเปลี่ยนสีไปพวกนี้ แล้วก็จะปรับว่าให้มันเปลี่ยนจากสีเดิมไปกี่เปอร์เซ็นต์ใน area ตรงนี้ ส่วนอันนี้เป็นอัลฟานี่คือสิ่งที่เราต้องการก็คือให้มันหายไปเลย อันนี้คือความคมชัดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้คือหายไปเลย อันนี้เป็นวันที่อันนี้เหมือนกับการเหมือนมันจะเป็นเกี่ยวกับที่เรา setting ในกรณี step อื่น ที่แบบว่าเราจะเปลี่ยนเทคนิคไปไปมาเนี่ย แต่หลักๆก็คือเนี่ยฮะอัลฟาคือสิ่งที่เราต้องการนี่แหละ แล้วก็ create motion tween ซะ layer ตรงนี้ไม่มีประโยชน์แล้วกรุณากด เอฟ เจ็ด ไว้ด้วยครับ ก็คือบ่งบ่งบอกว่าตรงนี้คือ working area ที่มันงานเคลียร์แล้วเอาละทีนี้เราก็มาดูตัวโปรเจกต์กันเลยดีกว่า ว่าจะเป็นยังไง ชิงเอาละวัตถุตกลงมาปักนี่ครับมีควันด้วยเอฟเฟกต์ควันก็โผล่มาแล้ว ที่เหลือน้องก็จะใส่เอฟเฟกต์เสียง sound ประกอบที่ไปหาเองหรือไม่ก็ต่อไมค์แล้วก็ทำของตกจริงๆ อะไรก็แล้วแต่นะฮะในเทคนิคต่างๆ นานา ซึ่งไอ้เรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องใส่เสียงที่พี่ค่อยบอกทีหลังดีกว่าเพราะเดี๋ยวน้องจะหัวระเบิดเอา เอาละวันนี้พี่ก็จะสอนประมาณนี้ครับ วิธีทำวัตถุตกลงพื้นเอาละมันก็จะประมาณนี้แหละ แล้วประมาณว่าถ้าเกิดว่าจู่ๆเนี่ยน้องอยากให้วัตถุเนี่ยมันมีผลกับหน้าจอหน้าจอคนเล่นคือแบบว่า ถ้าตกแค่เนี้ยมันปุ๊กธรรมดามันมันธรรมดานิดๆนะอ่าอยากให้มันมีอะไรที่มันดูอลังการขึ้น ทีนี้เนี่ยขั้นตอน step นี้จะค่อนข้างยาก เพราะว่าน้องจะต้องทำเป็น symbol ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ซึ่งอันนี้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะใช้เทคนิคประมาณนี้แล้วกัน อืม ก็คือแบบว่า สิ่งที่คาดฝันคือต้องมีการสั่นสั่นสะเทือนของหน้าจอแบบว่าวัตถุนี้มันตกมาพุ่ง มีเอฟเฟกต์ถึงคนดูถึงกล้องเลยอะไรประมาณนี้อ่าพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คีย์ไอ้ตรงนี้ขึ้นมาเนาะแล้วก็กด อ่า copy frame ตรงนี้ไว้ และไอ้พวกนี้ก็คือไอ้ไอ้ข้างหลังก็ไม่ต้องยุ่งแล้วฮะคือยุ่งที่ layer ใหม่ที่ขึ้นไอ้ keyframe ใหม่ที่ add พี่ที่พี่ add มาตรงนี้ อ่าเออแล้ววิธียากวิธีลากให้ไทม์ไลน์มันยาวขึ้นกด เอฟ ห้า นะครับ แล้ววิธีลบกดวิธีลบก็คือกด Shift เอฟ ห้า ลบ keyframe ออกเป็นคีย์ลัดนะฮะ ซึ่งจริงๆมันก็อยู่ไอ้ไอ้ข้างในตรงนี้แหละ ซึ่งพี่เองก็ไม่ได้ใช้มานานก็ลืมไปแล้วว่ามันคืออะไร <laughs> เอออ่าละ แต่ทีนี้เนี่ยคือพี่ต้องทำวัตถุให้เป็น symbol ขึ้นมาอันนึง เดี๋ยวพี่ตั้งไว้ประมาณ center แล้วกันนะ กด เอฟ แปด อันนี้เป็น C เอาเป็นชื่อ ซี ซี อาร์ แล้วกัน ซี ซี อาร์ อืม แล้วเมื่อกี้เปิดเข้าไปปั๊บ key layer นี้จำได้ไหมครับที่พี่ ลากกดตรงนี้ กดที่ layer มุมสุดตรงนี้ แล้วกด shift ค้าง แล้วกดตรงนี้นะฮะ แล้วกดคลิกขวา copy frame แล้วก็เข้าเอาเข้าไปใน symbol ที่พี่ต้องวาดอะไรสักอย่างแล้วทำให้เป็น symbol เอาไว้ แล้วมาคลิกเข้าไป อ่า แล้วลบรูปนี้ออก แล้วก็คลิกขวาเพจอันนี้ไปแทน แล้วทีนี้ครับเหตุผลว่าทำไมพี่ถึงต้องทำเป็น symbol ตรงนี้ไว้ เพราะว่ามันจะได้เล่นในแง่ของการ animate ได้ และทีนี้ไอ้ที่อยู่ข้างนอกนี้ก็คือเปล่าประโยชน์แล้วฮะ ลบออก ถ้าทำลายจริงๆยาวก็ประมาณนี้นะ อืม โอเคใช่ ตอนนี้ก็ทุกอย่างนี่ครับอยู่ในอยู่ใน symbol อันเดียวแล้ว แต่ว่าที่ต้องที่พี่ต้องทำตรงนี้คือบางทีต้องขยับให้มันอยู่ ตำแหน่งที่พิกัดเดิม นี่ฮะประมาณพิกัดเดิมก็ประมาณนี้ โอเคประมาณนี้ และทีนี้เนี่ยวิธีเล่นเทคนิคก็คือ พอวัตถุตกลงพื้นปั๊บ ทิ้งระยะเวลาสักหน่อย แล้วเราก็นี่ครับประมาณเลย keyframe ประมาณนี้กด เอฟ หก ไว้ ตอนแรกเดี๋ยวต้อง create motion tween ทิ้งไว้ก่อนฮะ create motion tween ไว้ ปึ๊บพอมาถึงตรงนี้ปึ๊บ ก็ประมาณนี้ก็ เอฟ หก อีกทีเลื่อนเลื่อนหน้าจอลงมา อ่าเลื่อนหน้าจอลงมาแล้วก็บิดนิดหน่อย อืม โอเคครับแล้วกด เอฟ หก ประมาณนี้ต้องต้องดู background ข้างหลังครับ เพื่อไม่ให้ ไอ้พื้นข้างล่างเนี่ยมันโผล่ลอยขึ้นมาเกินพิกัดเพราะตอนนี้พี่จะให้ ให้รูปมันบิดลอยตัวขึ้นมา spin ตัวขึ้น ปึ๊บเหมือนกล้องกล้องมีการกระแทกตัวขึ้นมาฮะ แล้วทีนี้ ก็เดี๋ยว copy ตัวนี้มาเพื่อจะให้กลับเป็น step เดิมเป็นภาพเป็นท่านิ่งท่าเดิม อ่ะ โอเคประมาณนี้อืม เนี่ย อันนี้เหมือนจะ เดี๋ยวพี่เลื่อนมาข้างหน้านิดหนึ่งโอเค ปึ้ง อันนี้ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวเคลียร์ใหม่ อันนี้พอดีที่วัตถุตกพื้น layer นี้ ถัดมาอีกนิดหน่อยละกัน โอเคให้วัตถุลอยขึ้นมา Copy เพจที่นี่โอเค แล้วก็ทำประมาณนี้ keyframe ที่อยู่ตรงนี้ก็เลื่อนลงมา อืม ได้เป็นไงปึ้ง โอเคเหมือนจะอ่าพอพอใช้ได้ ก็รู้สึกว่าเออพื้นตรงนี้มีการรับ เอฟเฟกต์ มีทำให้รู้สึกว่าไอ้วัตถุนี่มันตกลงมาแล้วมีความรุนแรงของมันขึ้นอ่ะแล้วครับนี่ก็คือเทคนิคของพี่ที่แบบว่าจะสอน animate แรกๆถ้าน้อง ดูไม่ทันหรืออะไรไงก็สามารถกดกรอกดกรอกลับไปได้ครับเพราะพี่เอาไปลง YouTube มันก็กดกรอได้อยู่แล้วแหละ เอาละส่วนเทคนิคอื่นๆต่อไปเดี๋ยวพี่จะค่อยๆทยอยสอนทีหลังเนาะแต่ตอนนี้เดี๋ยวพี่ต้องนึกก่อนว่ามันเหลืออะไรบ้างถ้าน้องคนไหนอยากรู้เทคนิค การทำอะไรยังไงก็เดี๋ยว พี่จะค่อยๆทยอย ทำตามแล้วก็ไอ้ทำรีวิวไอ้ ทำไอ้สอนเนี่ย <laughs> ติดติดรีวิวทำช่วงทำรีวิวเกมบ่อยก็เลยติดรีวิวไปเออเอาละถ้าไงก็ขอจบการสอนในในหลักสูตรการทำแอนิเมตวัตถุเคลื่อนที่ก่อนละกันคราวหน้าพี่อาจอาจจะเป็นเอ่อ walk circle ก็คือทำ character เดินนี่แหละฮะ โอเค ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่มารับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับ